สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวบาร์บี้กันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ อย่างแรกก็คือห้องครัวนะคะ อันนี้ก็เป็นตู้เย็นนะคะ อันนี้คือเหล็กดูดนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ก็คือน้ำแดงค่ะ เราเอาอุทัยทิพย์นะคะ อันนี้ก็คือช่องฟิตค่ะ อันนี้ก็เป็นอ่างล้างจานนะคะ เป็นฝายชิตันนะคะ เราทำเป็นจาน ต่อไปเป็นห้องแต่งตัวค่ะ และห้องอาบน้ำนะคะ นี่เป็นที่ไดร์ผมค่ะ
ที่ใดผม
นี่เป็นที่ม้วนผมนะคะ นี่เป็นหวี นี่เป็นกรรไกรค่ะ
อันนี้ก็คือกิฟต์นะคะ
กิฟต์ค่ะ
กิฟต์ค่ะ
อันนี้ก็คือผ้าเช็ดตัวนะคะ อันนี้อ่างอาบน้ำค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือ
อันนี้น้ำหอมนะคะ
น้ำหอม ส่วนอันนี้ค่ะ ก็คือยาสระผมนะคะ อันต่อไปคืออะไร อันต่อไปคือกระจกนะคะ นี่ค่ะ
บานกระจกค่ะ แล้วก็อ่างอาบน้ำนะคะเนี่ย
อ่างอาบน้ำเอาแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นห้องนอนนะคะ อันนี้ก็คือโซฟานะคะ ส่วนอันนี้ก็คือโคมไฟค่ะ อันนี้ก็เป็นโทรศัพท์นะคะ มีอยู่5เครื่องค่ะ นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือห้องนอนของบาร์บี้ตัวใหญ่นะคะ บาร์บี้ชื่อว่าไอด้านะคะ ห้องอันนี้เป็นห้องนอนของบาร์บี้ตัวเล็กนะคะ
ชื่อว่าเมอร์ซี่ค่ะ
เหลืองๆชื่อว่า ตัวข้างในชื่อว่าสตรอเบอรี่นะคะ
ข้างในก็คือส ตรอเบอรี่ค่ะ
ส่วนตัวนี้นะคะก็คือห้องเล่นค่ะ อันนี้เป็นหินนะคะ เราเก็บมาค่ะ อันนี้เป็นบ้านจิ๋วค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ